เต้านมเล็กกลัวลูกกินนมไม่พอค่ะ
โอ้โห
เออเต้าเล็ก
เปิด เต้าเลยไหมเปิดเต้าเลยไหม
<laughs> ค่ะ
เต้าเล็กเต้าใหญ่อะโดยลักษณะที่ความต่างกันของเต้าคุณแม่จะเห็นอันสีเหลืองๆเนี่ยคือไขมัน
ค่ะ
ความต่างคือไขมันซึ่งไม่มีผลกับการสร้างน้ำนม
อ๋อ
ตัวกระเปาะที่คุณแม่เห็นเป็นสีเทาๆเนี่ยค่ะเป็นกระเปาะเป็นกลุ่มของต่อมน้ำนมที่ใช้สร้างน้ำนมในผู้หญิงเราทุกคนมีเท่ากัน
อื
ไม่ว่าจะเป็นเต้าเล็กเต้าใหญ่อะไรค่ะมีจำนวนของต่อมน้ำนมเนี่ยใกล้เคียงกันมากแม้แทบจะไม่ต่างกันเลยแต่ส่วนที่เป็นเต้าเล็กเต้าใหญ่ก็คือตัวที่
ม ค่ะ ค่ะ
support ไอตัวนี้ก็คือไขมัน
อื
เพราะฉะนั้นเต้าเล็กเต้าใหญ่ต่างกันแค่ไขมัน
ม ไขมันที่เรามองเห็น
แต่คุณภาพนั้นเน้นไม่ใช่คุณภาพนั้นเท่ากัน
<laughs> ไอ
ในการสร้างน้ำนม
้นะคะเนาะดังนั้นคุณแม่ก็คงจะสบายใจไปแล้วว่าเต้าเล็กเต้าใหญ่ไม่ได้สำคัญต่อให้เต้าเล็กคุณก็สามารถมีนมแม่ที่เพียงพอให้ลูกกินได้ถ้าคุณมีวินัยของการเอาลูกมาดูดนมบ่อยๆนั่นเองถูกต้องไหมคะอาจารย์